ทำขาพิษ
นี่ค่ะเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสวนน้ำด้วยนะคะ
มันคือ
พูดเป็น มันคือ
นี่คือ
เลโก้เฟรนนะคะ
LEGO Friend นะคะ อ่านจากตรงนี้ LEGO Friend ด้านหลังเดี๋ยวไปชมตรงนี้ก็จะเป็นกล่องนะคะ ก็จะมีให้ดูว่าต้องทำไงนะคะต้องต่อ
นี่ก็จะซูมให้เห็นชัดๆเลยนะคะนี่คือตัวต่อคร่าวๆที่เราต้องต่อลงไปนะคะเราจะมาถ่ายแค่ Open Box จะต่อนิดหน่อยให้ดูนะคะ
นี่คือกรรไกรนะคะ เป็นของมีคมต้องใช้อย่างระมัดระวัง
ระมัดระวัง
ใน อะไรไม่รู้
แหย่ลงไปแล้วก็ตัดออก จนจะขาดนะ
นี่แน่ นี่ก็เป็น LEGO อุ้ย
LEGO มันเป็นผงใหญ่มากนะคะ
ใหญ่มาก โอ้โห
นี่นี่คือพื้นน้ำที่เราจะลองกันนะคะคู่มือมี
คู่มือจะมีสองเล่ม
สองเล่ม
เอ้ยสอง
หนึ่งสองสามนะคะสี่ห้า นี่ก็คือพื้นน้ำกับพื้นหญ้านะคะนี่พื้นน้ำนี่พื้นหญ้านะคะ
นี่ เอ้ยไม่ใช่ นี่คือน้ำนี่คือหน้า
ก็อย่างนั้นแหละนี้นะคะเราจะมาแกะซองที่หนึ่งกันนะคะซองที่เหลือเก็บไว้ก่อนนะคะ
นี่นะคะคือสองที่หนึ่ง เราจะมาแกะซองนี้กัน
เก็บไว้ก่อน
ว้าว จริงมากเราต้องเอียงด้านนี้
ค่อยๆเทนะคะ เทดีกว่า
โอเค โอ้ยทำไมมันเป็นเงี้ย
ห้ามเอาแต่ละอันผสมกันเด็ดขาดนะคะอันนี้ด้วยนะคะอันนี้ด้วยเออจะหายากอ่ะจะหาตัวที่มันต่อแล้วจะยากงั้นเพราะฉะนั้นเราจะเก็บสองถุงเล็กๆนี้ไปก่อนมันก็จะมีขั้นตอนแรกนะคะให้เอาตัวสีเขียวแบบนี้นะคะ มาใช้ด้วยนะคะนี่นะคะเรามีพอดีนะคะตัวสีเขียวนี่นะคะ นะลงไป
นี่ก็เป็นมันโค้งมากเลยนะ ไม่รู้ว่าจะตอบเป็นรูปอะไรได้
ตรงนี้นะ
โค้งโค้งโค้ง
ว้ายหัวคนหลุดค่ะ ชูแขนได้ด้วยนะคะนี่ นี่ชูแขนได้ด้วย
มันยกแขนได้ และเอ้ย ทำขาพิษ
ตอนนี้นะคะ งาน Open Box ของเราก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปน่าจะเป็น Open Box แบบไหน ก็ต่อเนี้ยแหละค่ะ แต่จะเป็นแบบยังไงอ่ะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ เอาตัวใหญ่ไปเจอเลยนะคะ
ขอกินน้ำหน่อย
บ๊ายบาย